สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาตุลราศีตุลนะคะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีตุลก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปเนาะซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะจ๊ะหากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยนะจ๊ะ นะ เดี๋ยวนาราจะอ่านในเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนครึ่งคลิปแรกนะคะแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังเนาะสำหรับท่านใดที่ฟังในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวงงงกงกงประการใดนาราขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะนี่คือการอ่านศาสตร์ตะวันตกค่ะจะอ่านไม่เหมือนกับศาสตร์ไทยนะคะแนะนำให้ดูแบบแยกศาสตร์นะคะ นาราจะอ่านดวงความรักแยกสามสถานะนะคะ สถานะแรกคือสถานะคนโสดหมายถึงคนโสดสนิทนะคะแล้วก็คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าเป็นคนโสดนะคะแล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะก็คือคู่ที่คบกันมีสถานะชัดเจนแล้วนะคะ เป็นแฟนกันนะคะแต่งงานกันแล้วแต่มีประเด็นปัญหา ไม่เข้าใจกันนะคะทะเลาะกันนะคะห่างกันออกไปอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่มีประเด็นนะคะสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นก็คือคู่ที่แต่งงานกันแล้วมีสถานะชัดเจนกันแล้วนะคะเป็นแฟนกันแล้วอยู่กินฉันสามีภรรยากันแล้วนะคะ ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคเรามาดูที่คนโสดก่อนนะคะดาวประจำเรือนตัวตนของคุณคือดาวศุกร์เนาะเดือนนี้ทำมุมที่ดีมากๆเลยนะคะมายังดาวพุธที่อยู่ในลัคนาเกิดของคุณนะคะคนโสดนารามองว่ามีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางระยะใกล้ๆหรือมีคนรู้จักแนะนำมาให้นะคะ นะพี่น้องนะคะรุ่นน้องนะคะแนะนำมาให้เพื่อนบ้านนะคะหรือใครที่เรารู้จักนะคะมีเกณฑ์ที่จะแนะนำอ่าแนะนำเลยล่ะ <laughs> แนะนำคนมาให้รู้จักนะคะ ได้พูดคุยกันนะคะ หรืออาจจะไปเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วเจอเนาะ ส่วนคนที่มีคนคุยนารามองว่าเดือนนี้เป็นการคุยที่นะคะเห็นภาพในเรื่องของความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะไปอีก step หนึ่งได้นะ น่าจะเป็นการบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนได้นะคะสำหรับคนคุยเนาะ แต่สิ่งที่นาราจะเตือนนะคะสำหรับคนโสดนั่นก็คือบางทีเนี่ยนะคะมันมีทั้งคนที่หวังดีกับเราแล้วก็คนที่โสดไม่จริงเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นจังหวะเวลาที่จะมีคนเข้าหาคุณค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอคนเข้ามาแล้วนาราอยากจะให้จังหวะเวลาที่มีคนเข้ามาให้เลือกนะคะเราลองดูดีๆก็แล้วกันนะคะว่าคนไหนมันดูท่าทีมีพิรุธเนาะก็ประมาณนี้ที่นาราจะเตือนเพราะว่ามันน่าจะมีคนที่ เอ่อเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว โสดไม่จริงอ่ะเออประมาณนี้นะคะหรือใครที่เข้ามาแล้วมาพูดในเรื่องของเงินเงินทองทองอันนี้ตัดออกไปได้เลยนะคะสำหรับคนโสดเนาะ เดี๋ยวมันจะมีนิวมูนในราศีพิจิกอันนี้นารามองว่าคนโสดบางคนที่ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องมีแฟนนารามองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณหันมาดูแลตัวเองนะบางคนหันมา ดูแลสุขภาพตัวเองแต่งองค์ทรงเครื่องรักสวยรักงามนะคะลดน้ำหนักอ่ะมันอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับคนโสดบางท่านนะคะแล้วก็ มันจะมีนิวมูนนะคะในราศีพิจิกอีกอ่ะก็เป็นเรื่องจังหวะเวลานั่นแหละนะคะที่มาดูแลตัวเองแล้วก็มีดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ห้าพฤศจิกายนซึ่งดาวศุกร์เนี่ยนะคะย้ายเข้าสู่เรือนบ้านเรือนครอบครัวนะคะคนโสดหลายคนนะคะถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นจังหวะเวลาของการพบโซเมทได้นะคะพบคนจากอดีตชาติได้หรืออาจจะได้มีโอกาสกลับไปแดงไปยังสถานที่เก่าๆแล้วเจอหรือคนเก่าๆที่เราไม่ได้เจอนานแล้วอย่างเงี้ยนะคะกลับมาได้เจอกันโดยบังเอิญก็ได้นะคะเนาะ เอ่อต่อไปนะคะดาวพุธนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในเรือนที่สองอันนี้น่านารามองว่าน่าจะไปเกี่ยวข้องในส่วนของการงานเนาะ แต่ความรักเนี่ยเมื่อดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศี พิจิกเนี่ย ถ้าจะ นารามองว่าเป็นเดือนของการที่ถ้าเมื่อดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนสองอ่ะมันเป็นเรื่องของการที่มาโฟกัสที่ตัวเองซะมากกว่านะคะไม่ใช่โฟกัสที่คนอื่นเนาะสำหรับคนโสดนะคะ ต่อไปนะคะ เดือนนี้ คนที่มีคู่ ที่มีประเด็นนะคะ นารามองว่าความตึงเครียดในหลายๆเรื่องที่มาจากคนอื่นหรือคนรอบข้างเดือนนี้ดีขึ้นนะคะบางคนที่มีประเด็นปัญหาไม่เข้าใจกันคนรักดูห่างเหินดูนิ่งๆไปนารามองว่าเดือนนี้ นะคะจริงๆแล้วกลับมาปรับความเข้าใจกันได้สักพักหนึ่งแล้วสำหรับบางคนมีการกลับมาเคลียร์กันแล้วความสัมพันธ์ก็เริ่มดีขึ้นทีละเรื่องก็แล้วกันเนาะมันไม่ได้ดีขึ้นทีเดียวไปทุกๆเรื่อง มันทยอยดีขึ้นแต่ทีละเรื่องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะเพราะว่าโดยเฉพาะคนที่มีประเด็นปัญหามาจากคนอื่นเนี่ยยังไงก็ดีขึ้นนะคะแต่ว่าในส่วนของคนที่มีประเด็นนะคะมาจากคนในบ้านจริงๆนะคะที่เป็นฝั่งคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือครอบครัวของฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย ประเด็นปัญหานี้ยังมีอยู่นะคะแต่ถ้ามาจากคนอื่นที่ไม่ใช่คนในบ้านคนในครอบครัวอันนั้นจะดีขึ้นแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวของเราจริงๆเนี่ย นารายังเห็นความ ตึงเครียดอยู่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าดาวเสาร์มันยังทำมุมเสียทำมุมสีแดงนะคะเขาเรียกว่ามุมฉากมุมฉากคือมุมเสียเนาะนะคะถึงดาวอังคารนะคะมันหมายถึงเราพยายามต่อสู้เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะเพื่อความสัมพันธ์ของเราเพื่อคุณค่าของเราเองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เรายังมีความรู้สึกว่า ต่อสู้ไปมันมันเหนื่อยอะอืมนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือการที่เราต้องการเอาชนะครอบครัวนะคะชนะใจครอบครัวชนะใจใครสักคนหนึ่งอ่ะเราพยายามอยู่นะคะ แต่ถามว่ามันจะดีขึ้นไหม นารามองว่าอดทนอีกนิดนึงนะคะรอให้ดาวอังคารนะคะมันย้ายทำมุมที่มันคลายเครียดมากขึ้นเนาะซึ่งอังคารจะย้ายทำมุมคลายเครียดมากขึ้นเนี่ยในช่วงเดือนธันวาเพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีเรื่องที่ดีขึ้นแต่บางเรื่องมันก็ยังตึงๆอยู่สิ่งที่นาราจะบอกได้อย่างเดียวก็คือให้อดทนอดกลั้นเข้าไว้นะคะอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะธันวาแล้วนะคะเนาะธันวาอะไรนาราพฤศจิกายนไม่ได้เริ่มเลยนะคะบางคนคิดแบบนี้คือเวลามันวิ่งเร็วเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะโอเคไหมที่รัก นี่ก็จะสิ้นเดือนตุลาแล้วนะคะนะจริงๆแล้วสัปดาห์ที่สามของพฤศจิกาความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันนะเรามองว่าก็คลายขึ้นแล้วนะนะคะแต่เป็นช่วงปลายๆเดือนพฤศจิกาไปเลยนะคะเนาะ เอ่อ อืมประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ที่มีประเด็น ต่อไปนะคะสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็น เดือนนี้หลายๆคนวางแผนที่จะซื้อทรัพย์สินอะไรร่วมกันหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นแนวคิดขยับขยายหรือบางคนวางแผนที่จะมีบุตรด้วยนะ เออบางคนบางคู่เนี่ยอาจจะวางแผนการตั้งครรภ์นะคะเท่าที่เห็นจากโหราศาสตร์ดวงดาวแล้วมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ได้ไหมลองดูนะคะ มีเกณฑ์ได้สำหรับคู่ที่พร้อมที่จะมีน้องนะแต่ถ้าคู่ที่ยังไม่พร้อมเนี่ยนารามองว่าก็ป้องกันตัวเองด้วยก็แล้วกันนะคะเนาะในส่วนของคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเดือนนี้นารามองว่าคู่ที่ไม่มีประเด็นเนี่ยไปโดดเด่นในเรื่องของการพากันไปทำอะไรสนุกสนุกเนาะเช่นชวนกันมาเอ่อทำอะไรที่มันแบบ ที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำร่วมกันน่ะอืมประมาณนั้นน่ะบางทีก็ออกแนวสิบแปดบวกมันก็พูดมากไม่ได้เนาะ <laughs> โอเคไหม นะแต่เอาเป็นเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะลัคนาตุลราศีตุลนะคะ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ยในวันที่สามสิบนะทีนี้อังคารมาทำมูที่มุมที่ดีมูอะไรทำไมนาราพูดไม่ชัดมุมที่ดีถึงพฤหัสนารามองว่าคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นเนี่ยมีโอกาสจะได้ไปพบปะเพื่อนฝูงหรือเจอสังคมอะไรใหม่ๆหรือเป็นจังหวะเวลาที่เราไปใช้ชีวิตร่วมกันกับคนรักจากก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันกับแฟนกับคนรักเลยนะคะเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม อ่ะทีนี้ในเรื่องของครอบครัวกับเรื่องที่บ้านเนี่ยนะคะมันยังมีประเด็นอยู่นะคะนารามองว่าถ้าเป็นอะไรที่มัน control ไม่ได้นะสำหรับผู้ที่ไม่มีประเด็นเราอย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องนั้นดีกว่าปล่อยให้มันไหลไปตามกาลเวลาเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะนะอันนี้คือสำหรับคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นเนาะนะคะนารามองว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่ๆบางคนเนี่ยวางแผนซื้ออะไรร่วมกันนะ ขายที่ดิน อะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นการสร้างรายได้อะสร้างเงินหรือเก็บเงินก็ได้นะคะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับ คู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะคะนะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมของ ดวงดาวนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนาราขอเก็บชาร์ตดวงแป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วอ่ะลัคนาตุลราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่า เดือนที่แล้วอ่วมเลยใช่ไหม อ่วมเลยเนาะ นาราบอกแล้วว่าสัญญาว่าเดือนพฤศจิกาจะดีขึ้นนะคะใครที่ดูดวงในเดือนที่แล้วก็ดีขึ้นจริงๆนะ การเงินดีขึ้นนะชาวลัคนาตุลราศีตุลนะ เดือนนี้ เดี๋ยวก็ไปอ่านเรื่องการงานการเงินนะคะเดือนที่แล้วนาราไม่ได้ลงคลิปนี้เนาะเพราะว่า ชีวิตยุ่งเหยิงนะคะ อืม ราศีสุดท้ายละ ขอสับไพ่ดีๆหน่อย อืม ไพ่ดีเลยนะคะ ใบแรก Ace of Cups Judgment The Hermit นะคะ น่าจะเป็นสถานการณ์ของเดือนที่แล้วเนาะ เก็บเนื้อเก็บตัว The Hermit นะคะ ห้าถ้วย เอ้ยไม่ใช่ห้าเหรียญ เก้าดาบนะคะ บางคนยังมีความตึงเครียดอยู่นะคะ ว้าว The Sun มาแล้วสำหรับบางคนนะคะ สิบ อืม น่าจะมาจากครอบครัวจริงๆแหละนะ คนที่มีความเครียดอะนะคะ สัญลักษณ์ของการตั้งครรภ์มาแล้ว สอดคล้องกับดวงดาวเลยนะคะ ตั้งครรภ์มาละนะคะ อืม มาที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วน่าจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ซุ่มเงียบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นารามองว่าคนโสดเนี่ยนะคะ น่าจะมีคนเข้ามาแล้วนะ ช่วงที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยนะคะ แต่เป็นจังหวะเวลาที่คุณก็ยังไม่ได้ถึงขั้นอยากจะเปิดตัวอะไรนะคะ ก็คุยๆไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าคุณมองว่าคุณมีเรื่องอื่นที่ต้องไปโฟกัส มีเรื่องอื่นที่ต้องไปเครียด แต่มีคนเข้ามาตามตื้อเข้ามาตามจีบแน่นอนนะคะ สำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ โอ้ย เนี่ยนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันต้องคืบหน้าและพัฒนาไปแล้วนะคะ นะ เพราะว่ามีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ มีไพ่ The Empress ขึ้นมา Judgment ขึ้นมาเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของการ ถึงเวลานะคะ ที่จะเก็บดอกออกผลนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เดือนนี้มีไพ่ใหญ่มาหนึ่ง สอง สาม ถึงสามใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ใบเลยนะคะ The Major Arcana ขึ้นมาถึงสี่ใบเนี่ย แสดงว่าสถานการณ์ที่ผ่านมามีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วเนาะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสด แต่ว่ามันก็มีเรื่องอื่นเครียดๆอยู่นะคะ อาจจะเป็นมาจากคนอื่นก็ได้นะคะนะ หรือเป็นการที่เราอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้นะคะ มันแร้งแค้นหรือไม่ได้รับการเอาใจใส่ แต่ว่านารามองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันน่าจะดีขึ้น หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะยังไม่เติมเต็มเราก็ได้นะคะ มีคนเข้ามาแต่เราก็ยังมีความกังวลใจอยู่ กลัวเขาว่าเจ้าชู้นู่นนี่นั่นนะคะ คิดเยอะคิดมากคิดไปไกลกังวลไปเองนะคะ ซึ่งไม่มีอะไรนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการเจอคู่นะคะ คนเก่าๆวนเวียนอย่างที่นาราบอกเนาะ มันก็จะสอดคล้องกับดวงดาวนะคะ Judgment ขึ้นมาเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะได้ไปสถานที่เก่าๆ หรือมีโอกาสที่จะพบ soulmate ซึ่งเป็นคู่มาจากอดีตชาตินะคะ แล้วสัญลักษณ์ของดาวศุกร์ขึ้นมาก็คือ The Empress นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความมีความรักการมีความสัมพันธ์นะคะ คนที่จะเข้ามาก็ทำมาให้คุณมีความรู้สึกพอใจในระดับหนึ่ง แต่ว่าสถานการณ์นะคะ ไพ่สองเหรียญอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ศึกษาดูใจกันไปก่อนสำหรับบางบางคนนะคะ ดูนิสัยใจคอกันนะคะ ไพ่สองเหรียญเป็นไพ่สับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ ก็คือพยายามปรับปรุง balance หรือทำอะไรให้มันเข้ากัน บางทีคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช่สเปคเราเสมอไป แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการปรับปรุงตัวเข้าหากันบ้างเนาะสำหรับบางคนนะคะ คนโสดจ๋า ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนารามองว่าสิ่งที่ทำให้คุณเครียดเนี่ยนะคะ มันมาจากคนในบ้านคนในครอบครัวหรือคนอื่นๆนะคะ หรือเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ที่มีผลกระทบมาจากครอบครัวเรา หรือมีผลกระทบในเกี่ยวกับครอบครัวของเราสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่เครียดมากๆ แต่นารามองว่ามันมีเรื่องที่ดีเข้ามาด้วย อย่างที่นาราบอกตามโหราศาสตร์ดวงดาว แต่ว่ามันจะค่อยๆดีทีละเรื่องนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำได้คือตอนนี้อย่าเป็นเหมือนก้าวดาบบางคนเนี่ยออกแนวกังวลใจเครียดมากเป็นไมเกรนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย เป็นสภาวะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ รู้สึกตัวคนเดียวและโดดเดี่ยวผู้น่ารัก อาจจะรู้สึกแบบนี้แต่เป็นอารมณ์น้อยอกน้อยใจไปเองนะคะ คุณไม่ต้องกังวล ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาเป็นการที่มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ เป็นสิ่งที่จักรวาลบอกเราว่าเธอสมควรที่จะได้รับนะคะ มันถึงเวลาแล้ว ประกอบกับดาวเสาร์ก็เดินหน้าแล้ว แต่ว่าเสาร์มันยังมีทำมุมตึงอยู่เนาะ มันก็เลยต้องใจเย็นๆ แต่พฤหัสเดินหน้าแล้วในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของเอ่อพี่น้องหรือการช่วยเหลือจากสังคมของคุณนารามองว่าคุณได้ความช่วยเหลือจากจากคนเหล่านั้นอยู่แล้วนะคะ หรือความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเราดีขึ้นเนาะสำหรับคู่ที่มีประเด็นนะคะ กับคนรักของเรานารามองว่ามีเกณฑ์กลับมาตามตื้อกลับมาขอโอกาสซึ่งกันและกันอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีแล้วก็เป็นการกลับมาของคนรักเก่าคนเก่าๆวนเวียนสัญลักษณ์ของการกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่เก้าถ้วยเป็นไพ่ของการที่กลับมาแล้วก็กลับมาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในลักษณะที่คุณเองก็พอใจหรือตัวเขาเองก็พอใจ เป็นจังหวะเวลาที่กลับมาแล้วยังไงก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะคะ พฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างในเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้เรามีปัญหานะคะ ยังมีการพยายามปรับปรุงตัวเข้าหากันในบางเรื่องอยู่นะคะสำหรับบางคู่เนาะแต่มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือความรักความสัมพันธ์จะกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้ แต่ว่ามันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งจริงๆแล้วตามโหราศาสตร์ดวงดาวมันก็จะเป็นช่วง เอ่อช่วงเอ่อเดือนไหนนะ เดือนธันวาเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเนาะอืมนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ อย่างที่นาราบอกเป็นเดือนของการวางแผนในเรื่องทำอะไรสักอย่างในเกี่ยวกับการเงินแน่ๆนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวของเรานะคะ วางแผนที่จะซื้อทรัพย์สินเพิ่มเติมนะคะ หรือเป็นจังหวะเวลาที่มาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในการลงทุนหรือช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมกับคู่รักหรือคนรักนะคะ เป็นจังหวะเวลาที่มีการวางแผนในเรื่องของการมีบุตรมีน้องนะคะ ใครรอคอยการมีบุตรมีน้องมีโอกาสที่จะได้นะคะ แต่สิ่งที่จะทำได้อย่างเดียวตอนนี้ก็คือลดความกังวลและความเครียดลงนะคะ หรือเป็นจังหวะเวลาที่เราและคู่ไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ใช้เวลามีความสุขเก้าถ้วยคือสัญลักษณ์ของความพึงพอใจ หรือตัวคนเองพึงพอใจในความสัมพันธ์ณปัจจุบันที่เป็นอยู่นะคะเนาะ แต่อาจจะไปเครียดหรือโฟกัสเรื่องอื่นซะมากกว่า ในเดือนนี้นะเรามองว่าคู่ที่ไม่มีประเด็นเนี่ยมีอะไรได้เริ่มต้นทำอะไรด้วยกันใหม่ๆแน่นอนนะคะ หรือบางทีเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญนะคะ จากคนในบ้านคนในครอบครัวก็ได้นะคะในสัญลักษณ์ของเด็กขึ้นมาเนาะ สัญลักษณ์ของการตั้งครรภ์แต่ถ้าใครไม่ได้อยากตั้งครรภ์ก็ป้องกันกันแล้วกันนะคะ น่าจะได้ของขวัญอย่างอื่นมานะคะเนาะไพ่โดยภาพรวมนะเรามองว่าสิ่งที่ทำให้คุณกังวลและเครียดเนี่ยมันมาจากอารมณ์ภายในของคุณเอง บางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้วนะเรามองว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนหมุนเวียนหรือพยายาม control ตัวเองอารมณ์ตัวเองให้ได้เนี่ย ยังไงนะเรามองว่ามันสามารถ คือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วโหราศาสตร์ดวงดาวมันกำลังเดินหน้าแล้ว ยังไงนะเรามองว่าความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะเกิดมาจากปัญหาอะไรมันจะค่อยๆดีขึ้นกันแล้วกันนะคะเนาะสำหรับหลายๆคู่เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Love Romance กันนะคะ อยากบอกอยากแนะนำอะไรสำหรับชาวลัคนาตุลราศีตุลคะ เดี๋ยวเปิดคนโสดก่อนนะคะ คนโสด คุณได้ไพ่ Goddess of Fire นะคะ สัญลักษณ์ของเทพเจ้าธาตุไฟนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะพบรัก ซึ่งเป็น energy ของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูมีเข้ามาเนาะ เป็นสัญลักษณ์ธาตุไฟคือการมี passion คนที่เข้ามาจะทำให้คุณมีความรู้สึกแบบมี passion มากๆอ่ะ ก็คือมีอารมณ์ intense ลึกซึ้งอ่ะ แล้วเป็นสัญลักษณ์ของการพบ soulmate เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ เป็น energy ของคนธาตุไฟนะคะ ต่อไปคนที่มีคู่ที่ มีประเด็น คุณได้ไพ่นะคะ very soon นะคะ เห็นไหมนารามองว่าน่าจะได้กลับมาเคลียร์กันได้นะ เร็วๆนี้นะคะ เนาะ เป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาของคนเก่าๆ ใจเย็นๆนะคะ น่าจะเคลียร์ปัญหาได้นะ ไพ่ร่วง โอเค อ่ะ สำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ คุณได้ไพ่ forgive and forget นะคะ นารามองว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ อะไรที่มันมีผลกระทบต่อความรักความสัมพันธ์ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์มันจะยั่งยืนก็คือต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยแล้วก็ลืมในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปเนาะ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ปล่อยมันไว้ในอดีต เพราะสถานการณ์ปัจจุบันความรักความสัมพันธ์คุณดีอยู่แล้ว หรือใครเข้ามาทำให้คุณหงุดหงิดใจหรือกังวลใจสำหรับผู้ที่ไม่มีประเด็น ก็คืออโหสิกรรมให้สำหรับทุกๆคนเพื่อที่เราจะได้ไปมีชีวิตที่ดีมีชีวิตคู่ที่ดีเนาะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะของดวง ประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาตุลราศีตุลนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปนะคะดวงความรักประจำเดือนธันวาคมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ